ไม่นานนี้นะคะก็จะเข้าสู่งานเทศกาลกินเจ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนจะได้ร่วมกันลดเว้นการทานเนื้อสัตว์ค่ะ โดยมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก็งหาดใหญ่ค่ะ ก็ได้มีการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีเทศกาลถือศีลกินเจ โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ถือศีลกินเจถวายแด่องค์พ่อหลวงค่ะ โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ โดยเมื่อวานนี้ค่ะที่มูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเกงหาดใหญ่นะคะ ได้จัดให้มีการแถลงข่าวเทศกาลถือศีลกินเจ โดยมีนายดลเดชพัฒนารัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมด้วยนายฉลองพัฒโน รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคอหงค่ะพลตำรวจตรีธรัตน์จันทรักษ์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นายกวิทย์พงศ์สริธนนนสกุล ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาค่ะ นายอุทิศสวัสดิ์รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ นายพิชัยวัฒนพยุงกุล ประธานชมรมสมาคมมูลนิธิหาดใหญ่ นายสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานายวิรุณพีระสุประเสริฐ ซึ่งเป็นประธานจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจในปีนี้นะคะ พร้อมด้วยนายสุประเดชชื่นพงษ์พันธ์ เจ้าสำนักมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเกงหาดใหญ่ค่ะ ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงการจัดงานเทศกาลกินเจในปีนี้ โดยทางด้านนายวิรุณพีระสุประเสริฐประธานจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจบอกค่ะว่าสำหรับงานเทศกาลถือศีลกินเจที่โรงเจเต่าบ้อเกงหาดใหญ่จัดขึ้นในปีนี้นะคะ จะแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า จึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไทยค่ะได้ร่วมกันสร้างทานบารมี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน เพราะคนไทยทุกคนที่อาศัยอยู่ก็อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์ท่าน และถือว่าการทานเจในปีนี้นะคะยังจะได้ร่วมกันสร้างทานบารมีไปพร้อมๆกันด้วยสำหรับกิจกรรมในปีนี้นะคะ งานกินเจก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมค่ะ ก็จะจัดขึ้นที่บริเวณโรงเจเต่าบ้อเกงหาดใหญ่ โดยกิจกรรมภายในงานก็จะจัดให้มีกิจกรรมมากมายนะคะ โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ จะมีพิธีเชิญเสาพระกิวอ๋องไต่เตเข้าบวงสรวง และตลอด สิบ วันก็จะมีพิธีสวดมนต์แบบจีน พิธีเลี้ยงทหารเทพ สวดมนต์เย็นแบบจีนและไทย รวมทั้งการฟังธรรมส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ ก็จะมีพิธีล้างเกี้ยว อัญเชิญองค์เทพเจ้าขึ้นเกี้ยว วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็จะมีพิธีอัญเชิญองค์เทพเจ้าแห่พระไปรอบเมือง ส่วนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ ก็จะมีพิธีสวดมนต์ภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ก็จะมีการแจกทานให้กับประชาชนผู้ยากไร้ที่มารอรับบริจาคด้วยซึ่งทางด้านโรงเจเต่าบ้อเกงหาดใหญ่หรือว่ามูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเกงหาดใหญ่นะคะ ก็ฝากเชิญชวนชาวหาดใหญ่และก็ผู้ที่สนใจค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมการทานเจภายใต้คอนเซปต์ปีนี้คือถือศีลกินเจถวายแด่องค์พ่อหลวงค่ะ โดยจะมีโรงทานนะคะ เปิดให้ทุกคนสามารถเข้าไปรับประทานอาหารเจได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งสำหรับมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก็งหาดใหญ่นะคะถือว่าเป็นมูลนิธิโรงเจที่มีชื่อเสียงค่ะทุกปีก็มักจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและก็สิงคโปร์ค่ะเดินทางโดยสารมาด้วยรถบัสนะคะปีละประมาณกว่าหนึ่งร้อยคันค่ะที่จะไปร่วมทานอาหารเจและก็ร่วมกันทำบุญเพื่อสร้างทานบารมีกันที่นี่เป็นจำนวนมากซึ่งสำหรับทางด้านมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก็งหาดใหญ่ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะว่าสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือจะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศค่ะถ้าหากต้องการจะได้รับความสะดวกสบายนะคะก็ให้ติดต่อไปที่มูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก็งหาดใหญ่ก่อนค่ะว่าจะเดินทางไปวันไหนช่วงไหนอย่างไรเพื่อจะได้เป็นการเตรียมความพร้อมรองรับกับจำนวนของผู้ที่จะเดินทางไปรับประทานอาหารเจในปีนี้ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมการทานอาหารเจภายใต้คอนเซปต์ถือศีลกินเจถวายแด่องค์พ่อหลวงค่ะงานเจปีนี้จะเริ่มตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ